สวัสดีครับ วันนี้นะครับเชฟบุญธรรมพากินนะครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้พิเศษสุดๆครับมาอยู่ที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นบ้านเกิดผมเองนะครับ เรามาเจอร้านอาหารญี่ปุ่นที่อำเภอเขมราฐนะครับ ซึ่งไม่ใช่ร้านของผมด้วยนะครับ แล้วก็ไม่เกี่ยวกันนะครับ เกี่ยวกันก็แค่อยู่ที่อำเภอเขมราฐด้วยกันเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ มาดูว่าที่อำเภอเขมราฐนะครับ นอกจากจะเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ นอกจากจะเป็นเมืองถนนคนเดินนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ แล้วก็ยังมีการพัฒนาในแง่ของเรื่องของอาหารด้วยนะครับ ไม่ได้บอกว่าที่เขมราฐนะ จะมีแค่ปลาแม่น้ำโขงนะครับ มีลาบปลาก้อยปลานะ แต่วันนี้อาหารญี่ปุ่นนะครับ อาหารนานาชาติมาแล้วนะครับ นี่ครับร้านอิ่มจุกซูชินะครับ เพราะว่าในร้านนี้นะครับความพิเศษนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ซูชิ อาหารญี่ปุ่น อาหารไทยก็มีนะครับ ใครชอบแบบไทยๆก็ทานสั่งแบบไทยๆ ใครชอบแบบอาหารจีนก็มีแบบอาหารจีน ใครชอบแบบอาหารอีสานก็มีแบบอาหารอีสานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอันนี้ก็คือนานาชาติและ เขมราฐของเรานอกจากจะพัฒนาเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ เรื่องของอาหารเหมือนกันนะครับ เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครมาที่อำเภอเขมราฐนะครับ บอกว่าต้องมากินอาหารอีสานอย่างเดียวไม่ใช่แล้วนะครับ ตอนนี้เราไปถึงอย่างนี้แล้วครับ อาหารญี่ปุ่น อาหารไทย อาหารจีน อาหารอีสานนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่สุดเขตแดนสยามนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าของกินจะหายากนะครับ แล้วก็คนต่างถิ่นมาบางทีอาหารอีสานเรารสเผ็ดใช่ไหมครับ ไม่อยากกินเนาะ หรือว่าอยากกินก็อาจจะสั่งมาบ้างนะครับ แต่ว่าก็อยากมีอาหารจีนด้วยก็สามารถสั่งได้ อยากมีอาหารไทยด้วยก็สามารถสั่งได้นะครับ หรืออาหารญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นอาหารที่ต้องบอกว่าที่ผมถนัดที่สุดด้วย วันนี้ก็อยากมารีวิวมาดูว่าจะขนาดไหนนะครับ ไปเดี๋ยวตามผมเข้ามาเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ได้เห็นเมนูกันแล้วนะครับ ว่าเมนูอาหารญี่ปุ่นที่อำเภอเขมราฐน่ากินขนาดไหนน่าอร่อยขนาดไหนนะครับ ทางผู้ชมทางบ้านก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเจอกับเจ้าของร้าน ต้องบอกว่าที่หัวใจแกร่งมากๆนะครับ ที่กล้ามาเปิดที่อำเภอเขมราฐ ตัวผมเองยังไม่กล้ามาเปิดเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูเขานะครับว่าแล้วก็ไปสัมภาษณ์เขาเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปดูว่าเจ้าของร้านนะครับที่ผมได้ยินมานะครับ บอกว่าไปทำงานที่กรุงเทพที่สิบสี่ปีแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงโควิดนะครับร้านปิดนะครับ แล้วก็ เดินทางกลับมาที่เขมราฐจริงๆบ้านเขาอยู่ใกล้ๆกับผมนะครับอยู่บ้านหนองผือนะครับตำบลหนองผือก็อยู่ใกล้กันเลยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เขาดูนะครับว่า สิบสี่ ปีทำไมเขาถึงกล้าตัดสินใจมาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นที่อำเภอเขมราฐทั้งๆที่ผมเชฟบุญธรรมนะยังไม่กล้ามาเปิดเลยครับแต่ว่าพอเห็นหน้าตาอาหารเขาครับเชื่อเลยว่าอนาคตนะครับไปได้ดีแน่นอนครับเดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของร้านเขาครับ เชฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับเจ้าของร้านตัวจริงนี่ครับคือเชฟที่ใจกล้ามากๆนะครับที่กล้ามาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นที่อำเภอเขมราฐนะครับเชฟบุญธรรมยังไม่กล้ามาเปิดเลยนะครับเป็นพื้นที่เดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะวันนี้ก็เลยถือโอกาสนอกจากมันจะมารีวิวอาหารแล้วนะครับยังมาให้กำลังใจน้องเขาด้วยนะครับต้องบอกว่าเป็นคนอำเภอเขมราฐที่ใจแกร่งมากนะเอาเล่าให้ฟังหน่อยไปทำงานที่กรุงเทพกี่ปีแล้วครับถึงกล้ามาเปิดที่บ้านเรา
ประมาณสิบ ปีครับ
สิบปี
ใช่ แรก ๆ ไปก็เป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารใช่ครับใช่ครับไต่เต้ามาเรื่อย
เอาไปเป็นเด็กเสิร์ฟก่อน
ๆ แล้วก็เป็นบาร์น้ำ แล้วก็ผมเป็นคนค่อนข้างแบบซนนิดหนึ่งครับ
อืม
เหมือนจะตัวเองอยากเป็นประมาณนี้ครับใช่ ทำไปเรื่อยสุดท้าย
อ๋อ ครับ
แต่ผลสุดท้ายก็มาตกอยู่ที่อาหารญี่ปุ่น ชอบผมว่าเป็นศิลปะดี
อาหาร อืมเมื่อกี้เห็นบอกว่าตอนที่เจอกันครั้งแรกเมื่อกี้นะครับบอกว่าเคยไปสมัครงานที่ร้านฮอนโมโนะซูชิด้วยแต่ไม่ได้ไปเพราะว่าน้องจะทำงานอยู่ที่แถวแถวรอบนอกเนาะแถวเลียบด่วนแถวบางกะปินะครับเพราะว่าฮอนโมโนะส่วนมากก็จะอยู่ข้างในเมืองกรุงเทพในอยู่ใจกลางเมืองนะครับการเดินทางก็จะไม่สะดวกนะครับเดี๋ยวมาถามความคิดดีกว่าทำทำไมถึงกล้ามาเปิดที่อำเภอเขมราฐบ้านเราตอนนั้นคิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่ครับ
ประมาณ ใช่ครับ ใช่ครับอยู่รอบนอกครับ ครับ อยู่ใจกลางเมืองประมาณนี้ครับครับ ก็ตอนกลับมาอยู่แม่ก็อายุเยอะแล้วครับใช่
อืมอืมอืม
อยากมาดูแลแม่ประมาณนี้ครับ ผมก็มาวิ่งหาที่ไปที่มุกบ้าง วิ่งหาหมดเลยครับโซนนี้
อืมอืม
เพราะว่าอยากทำร้านอาหาร ตอนแรกแม่ให้เปิดที่บ้าน แต่บ้านผมมันอยู่ในซอยครับ ผมว่ามันไม่น่าจะ
ที่บ้านหนองผืออะนะ
work อยู่บ้านแก้งหลักด่านครับ ติดกับบ้านหนองผือใช่
อยู่แก้งดักดานจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นที่แก้งดักดานด้วยโอ้ยแก้งหลักด่านนะครับจะไปเปิดยังไงผมยังคิดไม่ออกเลย
แต่แม่ไม่อยากให้มีแบบค่าที่ประมาณนี้ครับ อยากให้แบบทำอยู่บ้าน เหมือนทำพวกโอมากาเสะประมาณนี้ครับ ใช่ตอนแรก
อ๋อ
ผมก็มานั่งคิด นั่งนอนคิด ผมว่าไม่น่าจะ work ประมาณนี้ครับผมก็เลย
อืมอืมอืม
ขับรถหาที่
ครับ
ครับ ไปมุกก็ได้ที่ แต่เขาจะเอาเปอร์เซ็นต์ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า
จะเอาเปอร์เซ็นต์เราแต่ไม่ได้คิดค่าเช่าเรา
ใช่ ใช่ครับถูกครับ
โห ต้องบอก
ผมกลัวจะไม่ไหว ผมก็เลยไม่เอา
ใช่ใช่อันนั้นอันนั้นคือถ้าเรามีทุนนิดหน่อยนะพี่บุญธรรมแนะนำเลยอย่าพึ่งไปอย่าพึ่งไปนะถ้าแบบเปอร์เซ็นต์นะเรามาเช่าแบบนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วคิดยังไงตอนนั้นถึงถึงถึงบอกว่าเอ้ยมาเจอพื้นที่ตรงนี้ที่เขมราฐของเรา
อันนี้ตอนแรกแม่แกปิดไว้นะครับ ผมเห็นป้ายขึ้นว่าให้เช่า ใช่ ผมก็เลยลองมาถามดู
อืม ครับ
ใช่ ก็คุยกับพ่อกับแม่เจ้าของบ้านเขา เขาก็ใจดีนะครับ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าอยากทำก็มาลองดูลูก เขาประมาณนี้ครับ ผมก็เลยมาลองดู
อืม
ผลตอบรับก็ค่อนข้างโอเคครับ
นี่เปิดมากี่เดือนเปิดมากี่เดือนอ่า
ประมาณ สอง เดือนครับ
สองเดือนนะครับคือจริงๆแล้วผมเห็นร้านนี้นะครับในเพจของเขมราฐธานีเนาะ
ใช่ครับ
นะครับจะลงบ่อยมากนะครับแล้วก็ผมก็ได้เข้าไปดูนะครับแล้วก็มีการเมนู create เมนูออกมามีความน่าสนใจนะครับแต่ว่าที่พิเศษสุดๆนะครับคือไม่ได้บอกว่ามีอาหารญี่ปุ่นอย่างเดียวมีอาหารอีสานด้วยเนาะ
<chuckles> ใช่ ใช่ครับ
มีอาหารจีนด้วย
ครับ
แล้วก็มีอาหารไทยด้วย
ครับผม
แล้วแล้วความรู้ของเราเรื่องพวกอาหารจีนอาหาร อาหารไทยอย่างเงี้ย
ตัวนู้นจะเป็นเพื่อนทำอีกคนหนึ่งครับใช่ผมจะส่วนมากจะไปญี่ปุ่นอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ อ๋อ อืมอืมอ๋อนี่มีมีเพื่อนมีหุ้นด้วยไหมเพื่อนที่ทำอาหาร
ไม่มีครับเหมือนเหมือนแยกกันทำใช่
อ๋อเป็นสองครัวแต่ถ้าเป็นอาหารจีนก็จะอีกเพื่อนอีกคนนึงเขาก็ขายของเขาไปอ๋อก็คือมามาหารเรื่องค่าเช่ากัน
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
เราก็จะได้แบ่งเบาภาระลงเผื่อเรามันขายไม่ได้อย่างงี้ครับเผื่อเป็นทางเลือกให้ลูกค้าด้วยบางคนเขาไม่กินญี่ปุ่นประมาณนี้ครับใช่มีหลายคน
อ๋ออ๋อครับ อืมอืมอืม ครับ อืมอืมอืมเนาะนี่นะครับก็ต้องบอกว่าเขมราฐของเรานะครับมีอาหารดีๆนักท่องเที่ยวไม่ได้บอกว่าอยู่แค่อำเภอเขมราฐนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดอุบลมาเที่ยวถนนคนเดินมาเที่ยวตลาดท่าหิมของนะครับมาจากจังหวัดอื่นๆมาเขมราฐนะครับต้องบอกว่าวันนี้เขมราฐบ้านเรานะครับมีอาหารนานาชาติไปแล้วนะครับอาหารท้องถิ่นก็มีแล้วก็อาหารนานาชาติก็มีมีอาหารจีนอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นนะครับอาหารญี่ปุ่นตอนนี้ก็ต้องบอกว่าผมว่าที่นี่แหละนะครับที่ปลานะยังไม่ได้ชิมแต่ว่าเห็นหน้าตาอาหารไปแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงจะเหมือนที่กรุงเทพไหม
ครับ
นะครับแล้วก็ผมเชื่อเลยว่าเชฟเป้เนี่ยนะครับคือด้วยประสบการณ์ที่อยู่กรุงเทพมาสิบกว่าปีสิบกว่าปีเนาะ
ครับผมผมก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับ
นะครับก็จะส่งความอร่อยนะครับให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนาะอ่ะอยากอยากฝากร้านอะไรบ้างเชฟเป้
จะทำให้ดีที่สุด ฝากร้านด้วยนะครับร้านอิ่มจุกซูชิสาขาเขมราฐนะครับ
ในอนาคตยังไงในอนาคตถ้าขายดี
ในอนาคตถ้าขายดีอาจจะมีเสริมลงมาเรื่อยๆครับอาจจะมีชาบูมีพวกราเมงพวกอะไรไปเรื่อยๆครับ
ถ้า อืมนะครับเนาะครับนี่คือต้องบอกว่าเป็นเชฟตัวเล็กแต่หัวใจแกร่งมากนะครับเชฟเป้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับนี่ครับอาหารที่เชฟเป้ทำนี่คืออะไรครับนี่คืออะไร
ใช่ ครับ อันนี้โรเป็นโรปลาไหลครับโรอูนางิครับ
อ่านี่ภาษาญี่ปุ่นเรียกอะไรนะเชฟเป้
อูนางิครับ
อูนางิ
ใช่ครับ
อูนางิโร
อูนางิโรเป็นโรปลาไหล
อ่านะครับอูนางิอุรามากิหรือว่าอูนางิโรนี่เองนะครับเนี่ยครับก็คือมีไส้ปูอัดเนาะมีแตงใช่ไหมครับมีไข่หวานแล้วก็มีปลาไหล
ใช่มีแตงมีไข่หวานครับ ครับผมไข่หวานเราก็ทำเองอร่อยครับ
นะครับ อ่านะครับ
ใช่ส่วนมากจะผมจะทำเองทุกอย่าง
อ
พวกซอสพวกอะไร
ืมทำเองทุกอย่างขายบ้านเราด้วย
ใช่
เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่า
<laughs>
อาหารญี่ปุ่นแบบแบบนี้เขาเรียกฟิวชั่นด้วยนะครับ
ครับ
เป็นแบบไหนจะอร่อยขนาดไหนนะครับถ้ามีโอกาสนะน้ำมันผักกระแยงผมมาหยดใส่นิดหนึ่งนะครับผมว่าอย่างนี้เลยนะครับไม่พี่กำลังทำน้ำมันผักกระแยงอยู่นะครับแล้วก็อยากทำใส่เหมือนกับเขาเรียกว่าเห็ดทัฟเฟิล
<laughs> อ๋อครับ อ๋อเป็นคล้ายๆ <unintelligible> ครับ
ให้มันคล้ายๆกันใช่ใช่ครับแต่กินผักกระแยง นะกำลังทำอยู่ วันนี้นะครับผมเชฟบุญธรรมนะครับก็มาให้กำลังใจน้องนะครับหรือว่าเชฟเป้นะครับจริงๆบ้านบ้านเราอยู่ใกล้กันมากนะครับนะครับอยู่ใกล้กันมากแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเพิ่งจุดเริ่มต้นเนาะก็ผมก็อยากให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มาให้กำลังใจน้องแล้วก็ฝากนะครับร้านอิ่มจุกนะครับซูชิซาชิมินะครับของอำเภอเขมราฐของเรานะครับแวะเวียนมาครับมาให้กำลังใจแล้วก็มาอุดหนุนกันนะครับแล้วก็เราจะได้มีร้านอาหารดีๆที่อยู่ในอำเภอเขมราฐนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเชฟเป้เชฟตัวเล็กนะครับแต่ใจใหญ่นะครับอยากให้ประสบความสำเร็จนะครับสู้ๆนะครับ
อยู่ใกล้กัน ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ครับนี่ครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับอาหารก็หน้าตาดีมากแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมพามาชิมรสชาติกันนะครับว่าจะเป็นยังไงน่าสนใจขนาดไหนนะครับเรามาชิมกันเลยนะครับเอาแบบญี่ปุ่นผสม <laughs> แซลมอนนะครับแซลมอนดองก่อนโอ้โหดูครับแซลมอนดองนะครับมีพริกด้วยอืมคำนี้นะครับ ต้องชิมก่อน อืมเนื้อปลาแซลมอนก็อยู่ในมาตรฐานของเนื้อปลาแซลมอนนะครับแต่ว่าเชื่อไหมครับว่าซอสนะครับซอสที่เชฟเป้ทำนะครับกลมกล่อมนะอร่อยเป็นเมนูที่นะฟิวชั่นออกอีสานบ้านเรานะครับ mix นะครับมีกระเทียมมีพริกนะครับมาเดี๋ยวมาคำที่สองนะครับว่ากุ้งที่เขาดองน้ำปลาได้ดองซีอิ๊วไม่ใช่น้ำปลาโอ้ <laughs> นี่ครับ จะเป็นแบบไหน น้ำดองเหมือนกันครับแต่ว่าสิ่งที่พิเศษคือร้านอิ่มจุกเนี่ยนะครับเขากล้าที่จะใช้กุ้งที่มีความสดกล้าใช้กุ้งที่มีความสดนะครับอันนี้คือบ่งบอกเลยว่าเชฟนะครับเป็นคนที่ใส่ใจในละเอียดในรายละเอียดของอาหารจริงๆมาเดี๋ยวทีนี้เราไปแบบซูชิดีกว่านี่แต่ทั้งหมดมีห้าคำนะครับเป็นแซลมอนแล้วก็มีชีส แล้วก็มีไข่กุ้ง นะครับอันที่สองนี่เป็นซอสสาหร่ายนะครับส่วนคำนี้ก็จะเป็นไข่กุ้งมีซอสนะมายองเนสนะอันนี้เป็นหอมนะครับเดี๋ยวผมเอาแบบคำที่ใส่ไข่ใส่ชีสดีกว่าดูซิว่าข้าวซูชิเขา ใช้ข้าวญี่ปุ่นหรือข้าวหอมมะลิ <laughs> นี่ครับ คือบ้านเรา เดี๋ยวนี้ข้าวญี่ปุ่นมาถึงแล้วนะครับ เขมราฐธานี คือถ้าบอกว่าเขมราฐของเรานะครับ ต้องมา ใครที่มาเที่ยวที่เขมราฐต้องมาต้องมาครับ ผมบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วข้าวนี้ เขาใช้ข้าวญี่ปุ่นด้วยไม่ใช่นะครับข้าวญี่ปุ่นด้วยนะครับนี่ นี่มาตรฐานมาตรฐานกรุงเทพเลยนะครับมาตรฐานกรุงเทพเลยถ้าผมดูหน้าตานะ แล้วรสชาติพวกข้าวพวกอะไร ที่เชฟเขาทำนะ ก็อร่อย ทาโกยากิครับ ทาโกยากิ อร่อยมากครับสุดยอด การที่จะทาน แซลมอนดองหรือว่ากุ้งดองนะครับเขามีสาหร่ายให้ด้วยมีสาหร่ายแถมด้วยนะครับนี่ครับ เป็นแพ็คแบบนี้เลย จะต้องต้องทานแบบ ที่ทานกับสาหร่ายเนาะ เอาพริกใส่หน่อย ถ้าใครทานพริกไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่นะครับ แซลมอนใส่มีกระเทียมด้วย แบบนี้หน่อยเอา ครับตอนนี้ก็ได้ทานทุกเมนูแล้วนะครับผมก็ได้ทานทุกเมนูแล้วก็ต้องบอกว่าอิ่มจุกซูชิซาชิมินะครับสาขาอำเภอเขมราฐของเรานะครับโดยเชฟเป้นะอร่อยครับผมการันตีเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่จะมาทานที่นี่นะครับก็ต้องแวะมาอุดหนุนนะครับที่อยากทานอาหารญี่ปุ่นเพราะว่าที่นี่ก็จะมีอาหารจีนอาหารไทยอาหารนานาชาตินะครับแล้วก็ฝากนะครับทุกท่านนะครับติดตามนะครับเพจ Facebook หรือว่าช่อง YouTube นะครับช่องเชฟบุญธรรมพากินนะครับแล้วก็ติดตามว่าเชฟบุญธรรมจะพาไปกินที่ไหนในเทปหน้าติดตามครับ